สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่รายการ CCK KC นะอยู่ผม KC เลยครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับคุณต่อเหมือนเดิม แล้วก็ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขากันงั้นขอสวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ผมอะครับ
ครับผมอ่า
ก็
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเรียกคงตวยครับหรือควยคงเต็กนั่นเอง
เอาชื่อเล่นได้ไหมครับ
<chuckles>
เรียก
ชื่อเล่นนะครับก็ คันกวยฮะ
อู้ คันกวยหรือคันกวย
ครับ
คันกวยนะฮะ
ครับ
คุณคันกวยมาจาก channel อะไรครับ
Channel Studioteamgamer หรือไม่ก็สกู๊ปดูพิกนะฮะ
อ๋อ
Channel บน YouTube
ครับผม แล้ว ทำคลิปลง YouTube มานานแค่ไหนแล้วเหรอครับ
1 ปีกับครึ่งเดือนครับ
1 ปีนะครับผมยาวนานเหลือเกิน อ๋อแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับ
ครับผม
สิบ15ฮะ
อายุ15นะครับ
ครับ
รู้สึกว่านัก cast เกมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอายุ15เยอะมากเลยนะครับ14 15หาเยอะมากเลย
อ่ะ ช่วงเห่อะนะเห่อ
เออต้องเหอะ
เห่อลอยอะไรเงี้ย
ต้องเหอะ แล้วนะครับผมอยากถามว่าทำไมคุณถึงมา cast เอ๊ยมา cast เกมครับมาเปิด channel cast เกมเลย
เอาแย่คำถามอยู่ผมจะถามอยู่เลย
ตอบสิครับ
ทำยังไงถึง cast เกมอะฮะ
ครับผม
มันเป็น story เลยป่ะหรือยังไง
โอ้ทุกอย่างเลยอะครับที่อยู่ใน channel ท่านน่ะเออครับผม
ทุกอย่างเลยอะ ตอนนั้นตอนที่ผมตื่นมาใช่ไหมผมก็คิดได้เว้ยเออผมก็อยากเล่นเกมนะเออแต่เล่นเกมไงให้คนอื่นรู้ว่ากูเล่นเกมนี้ไงเอออะไรอย่างเงี้ยฮะ พอผมแค่ผมอยากลองเล่นดูเออผมไม่ค่อยมีความสุขไงเออผมเป็นคนเงียบๆอย่างเงี้ยเออเล่นไป เงียบๆอย่างเงี้ยอ่ะแล้วคราวเนี้ย ผมไปดู channel หนึ่งมาเว้ยผมเจอ channel นี่เว้ยพี่เอ้ยใครวะตกทีหนึ่งโอเค
ซีผมซีครับผมซี
ผมไปดู channel หนึ่งมาฮะLBK ฮะ ลอเบก้าฮะโอเค
โรเบเกอร์ไม่ใช่เหรอ
ลองแก้มุกให้คุณก็แก้มุกให้ผมหน่อยครับเออ
อาครับ โรเบเกอร์ครับโรเบเกอร์
โอเคเกอร์นะฮะโอเคดูคลิปหนึ่งฮะคลิปอะไรวะไอ้นี่
ครับผม
ซีเรียลแซมนะฮะซีเรียลแซมพาเงียนนะฮะ มาเอ้ยเอ้ยฮาว่ะเขาเล่นกับเพื่อนเขาเฮ้ยฮาว่ะเออก็ลองเล่นกันดูลองเล่นโหลดบิดมาเลยโหลดบิดมาเลย
<chuckles>
นะ
โอ้โฮ
กลัวอะไรโหลดบิดมาเลยลองเล่นดู เล่นครั้งแรกฮะรู้สึกเงื่อนอ้าวเงียบเงียบเลย เล่นใหม่วะ ก็ลองชวนเพื่อนมาเล่นดูก็เงื่อนเหมือนกัน เงื่อนเหมือนกันลองชวนเพื่อนมา 3-4 คนอ่ะเฮ้ยเริ่มหนุกว่ะแต่ทำไงได้คนอื่นหนุกด้วยอะไรเงี้ยคนอื่นแบบดูแล้วสนุกเงี้ยทำไงได้ฮะ
อืม
ลองหาวิธีฮะแล้วLBK เนี่ยเพิ่งลงนี่ฮะอะไรวะแฟบนะฮะวิธีการถ่ายเกมลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ทำดูผมก็ลองทำดูเอ้ย ลองเล่นดูเมื่อก่อนไม่มีไมค์นะ
อ่า
ผมก็เริ่มเรื่อง ไปจัดจุติในร้านเกมฮะ
จุติในร้านเกม
ครับ ฉายาผมที่หนึ่งเลยฮะที่หนึ่งในร้านเกมเลยฮะ
<chuckles> โอ้แสดงว่าเข้าร้านเกมบ่อยๆ
ใช่ครับจนเจ้าของร้านเกลียดขี้หน้าเลยตอนนี้
<laughs> ไม่จ่ายตังค์เหรอฮะ
<laughs> เช่าอะเช่าที่ฮะ แย่งที่คนอื่นเขานั่ง
อ่าครับผม
หลังจากนั้นผมก็ลองเล่นดู ถึงไหนแล้ววะ อืม ถึงไหนแล้วครับ
<chuckles>
ถึงไหนครับช่วยบอกหน่อยไหมลืมนะ
<chuckles> ถึงตอนที่คุณเข้าไปในร้านเกมฮะ
อ๋อจุติร้านเกมนะฮะโอเค
ใช่ครับจุติร้านเกม
หลังจากที่ผมจุตินะฮะก็นี่ฮะก็ลองหาวิธีดู แล้วพอผมลงใช่ไหมเฮ้ยมันก็มีคนดูนะแต่มันดูน้อยไปแล้วคราวนี้ ผมทำยังไงก็ได้หาวิธีดังๆให้คนอื่นดูเยอะๆเลยนะผมก็ดู LBK ก็อัพคลิปเนี่ยวิธีทำให้คนดูเยอะมีคนให้คนทำให้คนด่าอย่างเงี้ย ก็ดูเฮ้ยอุ้ยมันง่ายว่ะไม่ง่ายกว่าที่คิดไว้ว่ะผมก็ ทำนะแต่ไม่สำเร็จนะคุณ เมื่อก่อนช่องผมชื่อนี่อะไรทีวีเกมเมอร์ล็อก เฮอหมอยตอนนั้นเฮอหมอยหมอยไม่ขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะ
<laughs>
โอเคก็ ทำไปใช่ไหมเฮ้ยมันก็ทำกับเพื่อนอะให้ดูเพื่อนให้เพื่อนละแวกนั้นดูก็บอกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะอยากทำบ้างเลยแต่มันไม่หาเข้าใจไหมมันไม่หาเลยผมลองทำ channel หนึ่งเปลี่ยน channel ใหม่คือไทย MC ซ่านะฮะ
อืมอืมอืม
เปลี่ยนดูแล้วคราวนี้ทำเว้ยแม่งได้ผลตอบรับที่ดีกว่าเดิมเว้ยพี่
<chuckles>
มันสักประมาณ100 กว่าเอง100 กว่าน้อยๆ
อืม
แล้วคราวนี้ ทำนะ มันเริ่มมีคนด่ามันเริ่มมีคนดราม่าด่ากูเนี้ยเฮอหมอยเฮียเด็กเฮอหมอยมันทำเฮียเกมมันคุยมันปัญญาอ่อนไหมสัตว์นะเฮียอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับผม <chuckles>
feeling นะมันทำจาก feeling นะ นะฮะ ผมทำนะผมก็ แล้วพอคนเนี้ยผมทำไปเรื่อยๆฮะโดนลิขสิทธิ์แจ้งฮะโดนแจ้งลิขสิทธิ์นะ
ไงต่อครับ
ผมก็เปลี่ยน channel ผมขี้เกียจเคลียร์ลิขสิทธิ์ผมก็เปลี่ยน channel มาเป็น channel ล่าสุดก็ดูดพีหรือซุปทีวีนั่นเองนะครับจน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะ
ครับผม
โอเคซึ่งตอนที่ปัจจุบันตอนนี้ที่ผมทำนี้ก็ประมาณสักประมาณ 1,650 กว่าเลยนะฮะ
อ๋อ
ส่วนยอดวิวก็ 800,000 กว่าฮะ
อ่า เฮ้ยตบมือ โอ้พอ
โอ้ยสัตว์มือหักไอ้
นั้นขอถามครับ นัก cast เกมมีนัก cast เกมในดวงใจไหมครับผม
ดวงใจคือคุณ
มีไหมครับ
อ๋อเหรอ อ่าอะไรบ้างวะมี LBK หนึ่ง มีรอเบเกอร์
โอ้ my god
ใช่เหรอเออรอเบเกอร์คนเดียวด้วย
โอ้ my god
มีรอเบเกอร์ อ่าอ่า เคนเค
อ่า
แค่เนี้ย
อ่าฮะ
ที่เหลือพวกเพื่อนนะฮะอยู่กับเพื่อน
อ๋อครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วอยากถามก่อน
ครับ
นี่ทำตั้งแต่24ใช่ไหมครับเนี่ย หรือ13
ทำตั้งแต่8 ขวบเลยฮะ
โอ้โหสุดยอดครับผมเดี๋ยวบอกเมื่อกี้อ๋อใช่8
ทำ
ขวบเลยเหรอ
ใช่
ยอดว่ะ
ตอนนั้นยังเล่นเพย์วันอยู่เลยฮะ
อืมสุดยอดสุดยอด คุณต่อลองไปเล่น8ตอน8 ขวบบ้างไหมคุณต่อ
<laughs> อะไร
เออแต่ลืมไปคุณต่อเลยแล้วนี่หว่าช่างมัน
แก่ด้วยเนี่ย
ฮะ
ครับไม่มีอะไรพูดลอยๆพูดลอยๆลอย
เอาพูดลอยๆลอยๆนี่ครับผม คำถามต่อมาครับผม
ๆครับ
<chuckles> ผู้หญิงผู้ชายครับ <chuckles>
ไอ้สัตว์มึงฟังเสียงกูรู้เรื่องเลยนะกูผู้หญิง
โอเคครับ
มุกมุกมุกครับมุกมุกครับมุกมุกเลย
<laughs> เอาโอ้ผมเกือบจะบอกว่าเขาคือผู้หญิงจริงๆอะ
โหใหญ่กว่าคุณอีกฮะ
ฮะ
มือใหญ่กว่ามือใหญ่กว่า
อ่าใหญ่กว่าใหญ่
ครับ
ครับผมครับผม อยากรู้นิสัยของท่านจังครับ
นิสัยฮะ
ครับผม
อ่ายังไงอะปากหมาปากจัดนะฮะ
เออครับผมตรงๆไง
ด่าไปได้ทั่วเซิร์ฟเวอร์ฮะ
อืม ตรงๆเลยทีเดียวนะครับผม
ว่าง่ายคือเหี้ยครับ
<chuckles> เยี่ยเลยทีเดียว
นะฮะ ครับ
ก็คุณตอบมีอะไรจะถามเขาไหมครับ
ไม่แล้ว
<chuckles>
เฮ้ยขอสักบทดิเอ้ยคุณต่อไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
เออต่อขอสักบทหนึ่งพูดดิ
หาอะไร
พูดอะไรได้ถามเขาสักอย่างดิต่อต่อต่อเร็ว
เอออยากจะตอบเลย
เฮ้ยจะได้จบเร็ว
พี่ขาไปหมดแล้วของที่ผมจะขามาเออ
เฮ้ยมันคิดใหม่ได้
ครับ ไม่คิดใหม่อะไร
เอ้ยลองอ่ะลองถามดิ
อืม อ่า ไอ เออพี่ขามีไปยังอะมีโครงกราฟกี่โครงอะ
ค่ะ ยังเอ้ยถามไม่ใช่
เออ
เรียบร้อยแล้วบอกยาว
ถาม <chuckles> ตอบไปแล้วเขาตอบไปแล้วไม่ได้ถามก็ตอบไปแล้ว
อ่า <laughs>
<laughs>
อยาก
คิดไม่ออกเลยดิ <chuckles> เออเงียบ
ก็ผมคิดไม่โว้ยอะฮะคืออะไรวะ
งั้นผมขอถามดีกว่า
ครับ
คุณมีความฝันว่าอะไรครับ ความใฝ่ฝันอะ
ความฝันนะ ความฝันจะเป็นเด็กช่างนะ
ช่างอะไรครับ
ช่างยนต์เนี่ยนะฮะ
อ๋อครับผม
แล้วขับมอไซค์ไปตีคนอื่นนะ
เป็นเด็กแว้นเหรอครับนั่น
ยังขับมอไซค์ไม่เป็นเลยตอนนี้ฮะ
โอ้ยังขับไม่เป็นอีกเหรอครับเนี่ย
โง่ฮะดักดานฮะ
อ่ะแล้วขับจักรยานเป็นไหม
อ๋อสามล้อไม่เป็นฮะ แต่ เป็นอยู่แล้วเลยฮะโอ้โหสมัยนี้เขานี่ขับเป็นอยู่แล้วแต่มอไซค์เนี่ยผมยังไม่มีการฝึกหัดนะฮะยังทักษะกระจอกกระจอกอยู่นะ
อ๋อ ผมนี่ขี่แค่อีป๊อปเองครับ
เล็กไปเปล่าน้อง นะ
โอเคครับ
ครับ
มีอะไรจะถามไหมครับเนี่ย โอเคครับเงียบอย่างนี้แสดงว่าไม่มีนะ
รู้สึกคุณต่อเขาอยากจะถามมากเลยแต่เขาเงียบเฉย
เฮ้ยคุณต่อถาม คุณต่อพวกเรารอฟังคุณต่ออยู่นะครับ
อ่ะมีอะไร
คุณต่อลองถามคุณอะไรวะ คันควยอะครับ <chuckles>
คันควย นะด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อใครก้างให้วะ
พี่น้องแฟนคลับฮะ
อืมโอเคครับ มีอะไรไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ เอ้ยผมขอถามอะไรได้ป่ะ
ครับผมถามได้ฮะ
ตอนนี้มี50ทูป่ะ
ไม่มีครับ
โอ้โอเคไป
โอเคครับ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับผม
ไม่มีเลยฮะมีแต่90ทูฮะ
อ๋อครับผม90ทูเหรอครับขอหน่อย
ครับ ใช้ไปแล้วเติมหนังโปครับไม่เป็นไร
ทุย โอ้หนังโป๊ไปดูเอาเว็บก็ได้
เราดูแบบ VIP ครับดูได้ทุกคลิปฮะ
เดี๋ยวโดน อา VIP
ชอบแนวมหาลัยฮะใหญ่ดี
<chuckles>
มือใหญ่มือใหญ่มือใหญ่
มือใหญ่มือใหญ่ โอเคโอเคครับขอจบดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใน18บวกแล้วไม่เอาไม่เอา
อ๋อ อ๋อครับครับ
เดี๋ยวผีฉีกไม่ใช่เลยเลย
โอเคครับโอเค <chuckles> งั้นก็มีอะไรจะฝากไหมครับคุณคันควยอะ <chuckles>
คุยกันนะฮะก็ตอนนี้ทำโปรเจกต์ใหม่คือโปรเจกต์ เฮียสองแฉกกับเฮียตะกายตึกนะฮะ
ครับผม
โอเคก็ติดตามที่ช่องนี่ฮะเรโอโควานะเอ้ยนี่มันช่องพี่เอกเอ้ยพี่ออยโอเคที่ช่องตามที่ติดตามช่องนี้ฮะ
เออ
ของอะไรวะ ไม่เป็นไรช่างแม่งอยู่ที่ Channel ที่พีกับทีวีนั่นเองนะหรือ search ที่ Studioteamgamer นะฮะโอเค อยากทำ intro ฟรีก็มาแนะนำนี่นะก็เดี๋ยวทำให้ฟรีนะฮะ
เฮ้ยทำให้ฟรีจริงเหรอครับ
ใช่
ผมขอหน่อย
ได้เดี๋ยวทำให้
โอเคครับโอเคครับผมครับ
หลังจากที่มอมเมากับเหล้านะ
เออได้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 
โอเค
เดี๋ยวผมซื้อเหล้าให้5ขวด
เออเหล้าอะไรเหอะเออ
เหล้าขาว
แล้วเขามันเมาไปรีเจนนั่นแหละ
อืมมีเจนมีเจน ผมให้วายอ่ะผมให้วาย
ทำไมอ่ะ
โอ้ดีจะตาย
พี่มันนอนเรื่องไปใหญ่แล้ว
อ่ะเหรอนอกเรื่องขอโทษโทษโทษ
อ๋อ
รสชาติมันอร่อยดีถุย โอเคครับฝาก
เด็กดี
channel อะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับผมนั้นก็
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม
ครับ
ดูต่อไปว่าใครจะเป็นคนโดนสัมภาษณ์หรือว่าไม่โดนช่างหัวมันโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับทั้งสองท่าน
บายครับ
ครับบายครับผมต่อบายครับ
บาย
บาย
โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย